สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับ หุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่สี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับสำหรับหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะจะมีให้ชมทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับสีเหลืองสีเหลืองนำโชคทุกๆท่านนะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะอ่ารอบแรกก็เก้าโมงครึ่งนะครับผลปรากฏว่าเด้งนะครับมาบนมาล่างเลยนะทั้งเจาะทั้งลูดทั้งวิ่งทั้งอะไรสารพัดอย่างเลยนะก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีนะอ่าส่วนท่านที่โชคยังมาไม่ถึงก็ขอให้สู้ๆนะครับสู้ๆต่อไปอืมถ้าเหนื่อยก็พักนะครับ ถ้าเหนื่อยก็พักนะ ถ้าพักแล้วยังไม่หายเหนื่อยอีกก็ให้พิจารณาตัวเองนะครับว่าใช่ไหมอืมใช่ทางของตัวเองไหมใช่ทางของเราไหม เราอาจจะไม่ใช่ทางทางนี้ที่จะมาหวังอะไรอย่างนี้นะครับก็ขอให้เลิกนะครับขอให้ลดละเลิกนะครับตั้งใจทำมาหากินนะครับประมาณนี้นะก็ ก็ บางคนก็ไม่ใช่นะอืมอย่างอาจารย์ก็ไม่ใช่เหมือนกันไม่ไม่เคยอันนั้นเลยนะอืมประมาณนี้ครับกลัว เออเป็นคนที่ หาเงินได้ยากลำบากว่างั้นเถอะพูดง่ายๆวาสนาไม่มีอ่ะประมาณนี้นะครับก็ ยังไงไงก็ฝาก เตือนทุกๆท่านนะครับให้พิจารณาตัวเองนะถ้าเกิดมันไม่ใช่ก็ขอให้พักนะครับอืมประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ใช่ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับอ่าขอบพระคุณมากๆนะครับอ่าเราก็มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรเด่นบ้างนะครับรอบบ่ายนะสี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับออกเวลาบ่ายโมงตรงนะ หก เจ็ด แปดนะครับเน้นที่เจ็ดกับแปดฟันธงที่แปดนะแปดศูนย์ศูนย์แปด แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดสองสองแปด แปดสี่สี่แปด แปดห้าห้าแปดนะครับพูดผิดนะเมื่อกี้แปดศูนย์ศูนย์แปด แปดสองสองแปด แปดสามสามแปด แปดสี่สี่แปด แปดห้าห้าแปดนะครับเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ด เจ็ดสี่สี่เจ็ด เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะครับส่วนวินนะครับศูนย์สองสี่ห้าแปดนะครับวินศูนย์สองสี่ห้าแปดนะครับตามนี้นะครับชนชอบค่อยจัดนะครับไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปตามภาษาอ่าฝึกสมองนะครับฝึกสมอง ฝึกสมองนะครับ อัลไซเมอร์จะได้ไม่เยี่ยม อืมแต่ที่รู้ๆอาจารย์เป็นอัลไซเมอร์แล้วเนี่ย <laughs> ขนาดฝึกนั่นเนี่ยฝึกแล้วยังหลงหลงลืมลืมเลย บางทีเดินไปหลังบ้านพอไปหลังบ้านโน้นไปถึงหลังบ้านแล้วเอ้า จะมาเอาอะไรวะเนี่ยต้องหยุดคิดย้อนกลับมาที่หน้าบ้านใหม่นะมาคิดใหม่ แล้วค่อยกลับไปอีกค่อยนึกออกว่าตัวเองจะไปเอาอะไรอย่างนี้ อย่างนี้เป็นอาการยังไงสำหรับคนที่มีความรู้ทางด้านนี้ เรียกว่าก่อนอัลไซเมอร์หรือเปล่าแบบนี้ เอาจดไปนะครับจดไปนะครับ รูดรูดเจ็ดกับแปดนะครับรูดแปดกับเจ็ดนะส่วนหกนี่พิจารณาดูนะครับประมาณนี้นะอันนี้ชุดวินนะครับตามนี้นะ อืมถ้าจะให้เน้นก็เน้นที่เลขเลขคี่นะ อ่าเลขคี่นะครับอืมเลขคี่ เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดห้านี่แหละประมาณนี้นะครับ ชวนชอบคอยจัดนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอให้ได้เฮได้กรี๊ดกันอีกนะขอให้ดวงดีโชคดีกันทุกๆคนนะครับมันนี่มันนี่รับทรัพย์รับทรัพย์นะครับโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ